ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรโครงการเฝ้าระวังการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกิจกรรมโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า โดยมีนายไกรฤกษ์อาภาขจร สอบจเขตหนึ่ง อำเภอวังน้อย ร่วมลงพื้นที่นำรถฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และแจกหน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์และน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อให้ใช้ทำความสะอาดภายในครัวเรือน พร้อมแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์สร้างการเรียนรู้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งนำโดยนางจินตนาทับทิมทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรและเจ้าหน้าที่คณะปฏิบัติการได้ลงพื้นที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและช่วยเหลือประชาชน ทั้งนี้เป็นมาตรการการเฝ้าระวังและป้องกันการควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของชุมชนและพี่น้องประชาชนในอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา